แม่งเอ้ย
เอา
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยไม่ถึงหมัด
เฮ้ยแล้วทำไมเป็นหมัดอ่ะเฮ้ย
ฮะ
กูได้เป็นใช่ไหม
เดี๋ยวกูจะวิ่งโดดแล้วนะกูวิ่งโดดเองนะ
ไอ้ไฮ
ฮะ
ทำไมกูถือหมัดอ่ะ
ใช่ไงแล้วทำไม
ผมเป็นมาดอ่ะ
เฮ้ยมันผมเป็นหมัดเอา
เฮ้ยทำไมผมเป็นมาดอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้โดดเครื่องบินสมจริงไง
เออ
ผมจริงว่ะแบบสมจริงว่ะ
เหี้ยกูเห็นโครงกระดูกข้างในตัวด้วย
เกมหลอนเจี๊ยะ
เย้
เฮ้ยคอนเทนต์มาแล้วคอนเทนต์มาแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลงไหนเลย
เฮ้ยเขาน่าจะทำนะไฮเนาะ
เออ
เครื่องบินสมจริง เดี๋ยวไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ตรงไหนอ่ะ
นู่นน่ะเดี๋ยวนู่นน่ะเดี๋ยวนู่นน่ะไกลๆน่ะชอบโล่งๆ
โอเคโอเค
ไปลงลงลง
เราไม่ได้
เนี่ยงง เอาแล้วเริ่มแปลกๆแล้วเนี่ย
เกมหลอนเนี่ยแม่งดมกาวไปเยอะแม่งดมกาวพอๆกับเอาขาดเลย
เออเขาทำแบบ VR ลงเครื่องบิน จากตัวเราเดินเอง
เอาผมโดนล่าเฉย
อ๋อโดนล่าเฉย
รถมีป่ะน่ะรถมี
ไม่อยากให้มันมาล่ามึงป่ะ
อืม
รอนมาล่าดิ
ฟาร์มตังซื้อของไปต้อนรับเขาดิ
มาแล้วมาแล้วก็มาแล้ว
เนี่ย ฟาร์มตังซื้อของ
มาทางไหน
นั่นแหละพวกมันนั่นแหละ
พวกมันนั่นแหละเออแม่งตั้งปาร์ตี้กันเองไอ้เหี้ย
มาทางเต็นท์อ่ะทางคมอ่ะ
มา
มาทางผมมาทางผม
แต่เนี่ย
Pido reconocimiento
นี่ไงมาแล้วน่ะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาเต็มผมละ
เต็นท์อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์ ลูกซองระวังด้วย
ร่วง ไม่ใช่เอ้าไม่ใช่เหรอ
ได้แต่เพื่อนมันยังไม่หมดเพื่อนมันเจ็บ
คนมันไม่หมด
อ๋อ เพื่อนไม่มาหวายคนเพื่อนไม่รัก
เดี๋ยวกูก็จะไม่รักมึงมั่งละ
นัวมาอีกแล้ว นัว
เดี๋ยว
ไม่เรารวยเรารวยเรารวยเราซื้อ
เดี๋ยวนะ ไอ้ไฮมึงเห็นเหมือนกูป่ะมึงเห็นจุดสีฟ้าเหมือนกูป่ะไกลๆนู่นอ่ะ
ไม่อะ
ใช่ผมก็เห็น
ฮะ
เฮ้ย มันคือใครอ่ะ
ไหนอะ
มันตีห้าคนเหรอ
ตีห้าเลยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย
เออใช่
ไหนมันคือ ใครอ่ะเนี่ย โตโยต้าไอ้สัตว์
เอ้ย Who are you แกเป็นใคร
ข้าคือมนุษย์ต่างดาว
ตีห้าว่ะเฮ้ย
ตีห้าโอ้โหเกมแม่งเมากาวพอๆกับเอาขาดเลยเนี่ยสงสัยแม่งสูดกาวไปเยอะ
เดี๋ยว
ตีห้าว่ะ
ไม่งงอะเนี่ย เนี่ย
งงงจริง
เฮ้ยแล้วตีห้ามาได้ไงเนี่ย
มึงถ่ายรูปไปดิ1 2 3 4 5
ตีห้าว่ะตีห้าว่ะ
เห็นป่ะ
1 2 3 4 5อยู่นู่นไกลๆเลย
ไม่ ผม อัดไว้อยู่เนี่ย
ไอเนี่ยโอ๊ะ
คอนเทนต์แล้วทีนี้เหี้ยตีห้า
ไปตีห้าไม่พอแม่งเมากาวตอนลงเครื่องอีกต่างหาก
ที่ว่ามัน กักเปล่าไอตอนที่เราตอนลงเครื่องอะมาห้าเปล่ามึงหลุดมาจากไหน
ใช่ มาจากไหนวะน่ะ
เป็นได้ไง
มี
คนขนกล่องไง
ฮะ
คนขนกล่องไงตอนที่แอคบนเครื่องบินกันนะ
มันจะมี อ๋อ
<laughs>
เอ็กต้าใช่ไหม
คนพิเศษคนพิเศษ
เป็นพิเศษกับพิเศษนะ
เอ้า
ต้องฝึกนะมึงต้องฝึกนะ
ก็นี่ไง
ฝึกกด F เร็วๆนะ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงอย่าเทกูเด้
โดนป้ายชนทำไม
โดนไล่ชน
นี่จริงอยู่นี่เอาล่วง
เอาล้วน
เฮ้ยแล้วชื่อมันขึ้นด้วยนะ
เออชื่อด้วยนะว่าโดนยิงอ่ะ <laughs>
มันเดินตีห้าไอ้สัส
โตโยต้า
พันเดอร์ตีห้า
พันเดอร์ตีห้าว่ะ
เฮ้ยเนี่ยคอนเทนต์ไงพันเดอร์ตีห้างงเงอะ
เอาเร็วเลยอะไรด้านใน
ช่วงหนึ่ง
ลงสอง
ไอ้ ไอ้อาร์มแป๊บนึง
หมดยัง
กูดูลำโพง
ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่นั่งหน้ากันนะไอ้สัตว์
แต่ไอ้เนี่ยเรียน
โอ้
ไปขับขี่มาดีดูรถจอด ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอาออกได้อยู่
ออกไง ส่งตัง ส่งตังใครไม่รู้โยนมาส่งไปก่อน
ผมนี่แหละโยนไปเห็นมันเปิดได้มา
มามันจะได้งงไปรับมันดิ
เปล่าไอ้เหี้ยแม่งไปถึงแม่ง
เอาล้มอีกแล้ว
มาเร็วมาเร็วถูกเรียงเตรียมแล้วด้านหน้าเยอะนะ
อ่าฮะ มาผมมี
ปั๊ม
UAV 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 หมดยังอ่ะ
ไปให้หน้า
ยัง
มึงเลยหน้ามึงเลย อยู่ใต้สะพานตัวหนึ่ง มีตัวใต้สะพาน แบบเหี้ยอะไร
อ่า ใช่เหรอ
ตายแล้ว
นี่ไม่อยู่ใต้สะพานเนี่ยตายเหรอ
ไหนอ่ะ
ตายแล้วกูยิงแล้ว
เอ้า
ห้องนี้ไง
อ๋อ
อ๋อห้องไงครับ บนหัวบนหัว บนหัวตรง อันนั้นแหละ
ไอ ไอหอเนี่ยหอสังเกตการณ์อ่ะ
อยู่ปลายสุดอยู่ปลายสุดเห็นหัวมันอยู่เนี่ย
หอสังเกตการณ์ใช่ไหมครับ
ไปสุดปะวะ อืม
เนี่ยหอสังเกตการณ์เนี่ย
ที่อยู่ในหอ ใช่ป่ะ โดนป่ะ
ไม่ใช่ไม่โดนอ่ะเอ้าไปไหนอะ
อยู่ปลายอยู่ปลาย
ไม่มี
อยู่ปลายปลายหลังคา เจอละไอ้สัตว์
รถมารถมาเด้รถมา
รถโดน
ตึกนู้นตึกนู้นตึกหน้ากู แตกไอ้สัตว์
เอ้า
เดี๋ยวมี
ไอตัวที่ขึ้นไปบนนู้นมันอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
Moving.
ไอตัวบนหอใช่ไหมฆ่าไปแล้ว มันอยู่ปลายหลังคา
อ๋อ ไม่ไอตัวบนเขาแล้วมันไปแอบอยู่ไหนเนี่ย
ม้ากวน
ไม่เห็นมุมนี้ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวนี้พัฒนาเนาะพวกมึงอ่ะ อะไรรู้ป่ะ
ไม่ครับ
AFK นอน
เอฟพีนอน
เก็บเกาะเก็บกระสุน หา เซล
UAV overhead
เก็บตังค์รูด จะได้ตังค์ซื้อของ
Un escorpión sabe cuándo atacar.
ตัวยี่ใต้อีกแล้วเหรอ แล้วตกลงเองเป็นใครวะเนี่ย
ไป
เองคือมนุษย์ต่างดาว
ปิดดิ
มีคนอยู่ตรงแถวอันนั้นน่ะตรงแกมอยู่แถวนี้นี่อยู่นี่
Moving here.
มีรถป่ะรถ
มีรถในปั๊มไง
เดี๋ยวนี้มันพัฒนา AFK นอนพื้น
เพื่อความเนียนใช่ไหมเพื่อความเนียนการ FK เหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยน่ะน่ากลัวกว่าไอ้สัตว์กูแทบช็อก
น่าจะ AFK เป็นปุ่มกดไอ้ตัวไอไม่ก็ ไอ้กดแถบ
แล้วคันนู้นน่ะ
มั้ง
คันนู้นดีกว่าป่าวะ
ไม่ก็พอๆกันแต่เครื่องคนละระดับ มารถชาร์จรถต่อไปคันหนึ่ง
อ๋อ
เอ้า
ขยะโตโยต้าไง
ไอโตโยต้านำนะ
ไปล่วงมาแล้ว
อย่าถามเรื่องทักษะการขับรถผม เฮ้ยไอคนเดิมปะเนี่ย
เฮ้ยมันขยับเว้ย
ไม่ เวลาเราเข้าใกล้เป้ามันจะ ด้านบนปะเนี่ย
หลังคาอีกแล้วเหรอ
ที่เดิมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใต้ข้างใต้เหรอ
บนเนี่ยป้าย เห็นอยู่เนี่ย เห็นตัวมันทะลุป่ะใช่ป่ะ
ฮึบ
อ๋อดูละในถ้ำ
เออ ถึงมันขยับ
ไอ้ป๊อปปี้ไอ้ป๊อปปี้เมื่อกี้กูฆ่ามันอยู่ในถ้ำ เอ้ย
ยิงกู
<laughs>
รอบนี้มันยิงกู
ไอตัวเดิมนี่แบบแอบที่เดิมด้วย
ตัวเดิมที่เดิมอ๋อใช่อ๋อโอเค
เอ้าเนี่ยโดนล่าแล้ว
นกกู
ไอ้เหี้ยพากูแว้นหนีเร็ว
อยู่แถวเนี้ยแหละ
หาที่ตั้งรับในปั๊มไหม
เออได้
ตั้งรับในปั๊มดีกว่า
เหรอโยนลงกันนะเก็บด้วย
โยนลงตรงไหนวะบอลลูน
เต็มแล้ว มันเก็บได้แล้วโอเค
มาเลยมาเลยพวกเงินเรารออยู่
กูต้องไปหลบตรงไหนเนี่ย
ผมวางระเบิดไว้ให้แล้ว
ในนี้ไงในนี้
เดี๋ยวผมไปเล่นรอบนอกนะ
เฝ้ากูตัวหนึ่ง
หารถมาปะ
มาแล้วมาแล้ว
รถมาแล้ว โอ้ย
มากูทางกูทางกู
ร่วง
มีหลายตัวนะขึ้นมากูละ
มาชุบกู
ร่วง
ลูกกองลูกกองกอง
เอา
ไม่ได้ทิ้งมันหลายตัวเข้าใจปะ
หลายตัว
ไว้ใช่ไหม
ไว้แล้ว
ไว้
ว้าเกือบ
นอนรออยู่นะ ไอ้เหี้ยโดนทั้งระเบิดทั้งอะไรก็ไม่รู้
โอ้วีเคสองตัวไอ้สัตว์เอ๊ะตัวแรกกูก็ยิงล้มแล้ว
เฮ้ยมา
ไม่กูวางไว้กูวางระเบิด ไอ้จะตายแล้ว
มันมาอีกมาอีกมาลงอีกอีกลงอีกสองตัว
มาอีกมาอีก
โดดลงมาเด็ก ล่วง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ กระสุนปืนหมด
มึงยกหน่อยอามปืนมันย้อย
ปืนย้อยปืนย้อยลูกย้อยไอ้ลูกนั้นน่ะ
ขี่รถหนีก็ได้นะ
ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อยเออ
แหมร่อนมา
Hostile here.
ไอโตโยต้ามันนั่นเว้ย มันเป็นบอทเว้ยมันตัดเชือกลงตายตัดเชือกลงตายตลอด
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไอสัตว์เอ้ย
โอ้โห คนหลบไม่เป็น ให้เล่นไปให้เล่นไปเดี๋ยวชุบมันเอง เล่นไป เอ้าไอ้ที่มันจะโดด
ไหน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 
โอ๊ย
บอกอยู่สไน
ยิงไม่ตายอ่ะ
มีสไนมาเพิ่ม
ไอ้ตัวต้นไม้อะมองโคตรยากอ่ะ
โอ้ มึงเล่นสไนกันหน่อยเถอะ
ผมเล่นแล้ว
สไนมันป๋องเป่ง ที่มึงเล่นกัน
ผมก็ได้วิกตัดนะยิงโดนอยู่นะ
มันโดนแต่มันไม่ตายมันช้า อย่าไปพึ่งมันเยอะบาซูก้า
มาแล้วมาช้าแล้วช้าแล้ว นี่แน่สัตว์
ตาย อ้อม เร็วดิเร็วดิรีบชาร์จดิ
ร่วง
เหี้ยนี่เจอ
ไม่ไหว
อัดยางเข้าไปทีเดียว
ไหวเหรอเนี่ย
หลังผม โอ้ยช็อตกันไฟ นี่
ร่วง
ไม่ไหว
ไว้เหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เอาไว้ก็ขึ้นแล้วเด็ก
มันโดดมาแล้วน่ะ หาบ้านอยู่แล้ว ช็อตกันนะ มาเอาใหม่
ไม่แอร์สเปคใช้ไม่ได้
ลงนี่เด้ ล่วงไปดีจัด พิษซุปเปอร์วีตายได้ไง
ลงไป
You should have known better, pinche pendejo.
อย่ามาเจ๋งกับกูพวกกูนี่อยู่
ปืนกูไม่มีเวลไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ air space cooldown งง ทำไมใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ฟ้าวุ่นวายเกินไปมันบอก
อากาศวุ่นวายเกินมันบอก <laughs> คนใช้เยอะ
ว่าสนามบินโดนระเบิดสมจริงแล้วไงเฮีย
<laughs>
ยังไม่หมดนะ
ไม่หมดไม่ติ
เหลือตัวนึง
มันเกิดใหม่ไง
เดี๋ยวกูส่งไปเกิดใหม่ต่างโลก ไปว่าไปป่ะใคร
ว่าเราน่าจะไปซะเองนะ
วันนั้นกูเดินอยู่ริมถนน กูถามเมียกูอยากไปต่างโลกว่ะ
ตัวป๊อปปี้อีกแล้วเหรอ
ไอ้ป๊อปปี้แล้วนะ
เออมันอยู่บนหอ
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว เดย์ใช้ได้แล้ว
เมื่อกี้มันใช้ไม่ได้มันไม่ได้มีคนใช้ใกล้ๆด้วยไม่อยาก
เจอลูก RPG เก็บมาด้วยนะ
Strike.
แอร์สไตล์เก็บไปให้
แท่งทอง เก็บ ไอโตโยต้าก็เหรอ
ไอโตโยต้าเหมือนบอทว่ะ
เป็น AFK อ่ะ
AFK มันไม่ได้บอส
Helo's in position.
แหม
เด็กเหี้ยนั้นไปไหนละ
หนีแล้วมั้ง
ไปแล้วมั้ง
โอ้มอท่า อย่างเยอะ
Cargo secure.
ที่อย่างเงี้ยได้แต่ที่อะไรมาก็ไม่รู้
นี่อยู่นี่
Moving.
มาโอ้
Friendly counter UAV on station.
อันนี้มีร้านค้าไหมเอ่ย
Move to intercept.
เงาเอมิเจ็ดมาปั้นที่ไหน
เออ
Be advised, enemy attack helo incoming. Take it down and secure the cap.
ผมเกลียดหน้า UI มากเลยอะ
Friendly precision airstrike inbound. Phoenix 2-3 visual on the target, strike inbound.
ไอ้ผมเห็นแล้ว
Mortar strike inbound.
Mortar strike inbound.
Strike on the way.
Back, no joy. Copy your mark. Mortar strike
เฮ้ยอย่าใช้กันเยอะผมจะใช้บ้างมีตั้ง5อันเนี่ย
ล่วงแล้วไอ้เหี้ยนั่น
Strike inbound. Longbow 3-1, target acquired. Strike inbound. Our mortar strike.
เอาตัวใครตายไม่รู้
งั้นเลยเหรอยิงกันตรงนั้นเลยเหรอ
นี่ไงไอ้สัตว์นี่ตบกระบาลยิงแม่ง
Sniper here. Show yourself or I'm gonna do this all.
อย่ามีเยอะเอาไปเลยโคตรลกช่อง
Enemy soldier incoming.
ตึก
ขึ้นบนหลังคาเหรอเนี่ย
ไปอีกไปอีก
เดมาร์กบนหลังคาดิ
ไม่โผล่ให้มึงหรอก
ไม่โผล่กูงัดขึ้นเนี่ยไอ้สัตว์
มากับไล่กูไม่เล่นกล้องมา มันอยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นล่างชั้นห้องนักข่าว
Impact. No hit.
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ขึ้นไปแล้ว พร้อมไหมมา
อ่ะฮะ
มาดิอย่างงึ้งงักเข้ามาไป คือลิฟต์แม่งนะ
เช็คล่างก่อนดีกว่า
ปึ๊บ หวายพี่เขาตกลิฟต์ <laughs> หมอบในลิฟต์ไม่ได้เหรอเนี่ย
เหยียบไปกดลิฟต์ดิมันออกไปยังวะ
กันบอก หายมาหายมา
อ่ะฮะเห็นได้ยินเสียงแล้ว
ลิฟต์มายัง
ยัง มาแล้ว
ไป
ไป
กดดิ
เอาแล้วได้ว่ากดแล้วโถ่เอ้ย
ร่วง อีก ร่วง
The enemy has me.
ไปเกาะ โอ้ตังค์เยอะดีว่ะ
ออกเกมไอ้สัส
สู้บอกเอ้ยไอ้พวกบ้านมันเก่งเนี่ยออกเกมแม่ง
โอ้เมื่อวานไอ้เหี้ยเดย์เล่นเล่นเหี้ยกว่านี้อีกอะไรนะ
กด F นะแล้วมันออกเลย
<laughs> หัวร้อนหัวร้อน
Enough gas was secured. Stand down.
ใช่มันมีพวกนี้อยู่ แบบจะโดน finish move แบบเนี้ยทำคอนเทนต์นี้ห้ามโดน finish move โดน finish แล้วกดออกเกมไปเลย
<laughs>
ก็ เมื่อกี้กูก็ Phoenix ไปตัวหนึ่ง